สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ผมสมิท ชาแนล เล่นกินเที่ยวนะครับวันนี้ ผมพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมไหโบราณนะครับซึ่ง เป็นไหโบราณที่ อยู่บ้านผมเองนะครับซึ่งวันนี้ ผมก็ไม่ได้ออกไปถ่ายทำคลิป ที่ไหนนะครับก็ถ่ายทำคลิปที่บ้านนะครับนั่นคือ พามาชมไหโบราณนะครับซึ่งผมมีสะสมไว้ก็หลายใบอยู่เหมือนกันนะครับ ซึ่งไหโบราณนั้นนะครับซึ่งตกทอดมาก็ประมาณ ประมาณสี่รุ่นนะครับรุ่นคุณยายทวดนะครับแล้วก็รุ่นคุณยาย แล้วก็รุ่นแม่แล้วก็ตกมาถึง รุ่นผมนะครับซึ่ง เป็นรุ่นผมที่ผมเก็บสะสมไว้นะครับซึ่ง เอาไว้ดูนะครับว่ามันมีความสวยงาม มากน้อยขนาดไหนนะครับซึ่ง ซึ่งมันก็มีคุณค่าทางจิตใจนะครับสำหรับไหโบราณเหล่านี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมจะไล่พาไปดูแต่ละใบแต่ละไหนะครับว่ามันมีพาไปดูใกล้ๆนะครับว่ามันมีความสวยงามมากน้อยขนาดไหนนะครับ ครับแล้วนี่เป็น ไห แต่ละแต่ละใบนะครับ แต่ละใบนะครับมีความสวยงามแตกต่างกันไปนะครับ ส่วนตัว ผมแล้วผมชอบใบนี้นะฮะ ใบนี้ มีความสวยงามระดับ หนึ่งเลยทีเดียวนะฮะ รูปทรงนะครับ ก็จะคล้ายๆกับ ใบนี้นะครับรูปทรงคล้ายๆกันนะครับ แต่ ใบนี้ปากจะ ปากใบจะแคบกว่านะครับ ส่วนใบนี้ก็ ใบปากของเขาจะกว้างกว่าใบนี้นะครับ ครับนี้ก็เป็น จริงๆแล้วผมมีหลายใบนะครับประมาณ ยี่สิบกว่าใบได้นะครับซึ่ง ก็สะสมมาตั้งแต่หลายรุ่นนะที่ที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นี้นะครับเมื่อต้นคลิปนะครับว่าตกทอดกันมาหลายสามสี่รุ่นนะครับ มาดูใบนี้ครับ นี่ก็คือ ใบนี้เขาเรียกว่า เอ่อไหโอ่งนะครับเป็นไหโอ่งซึ่งปาก ไหก็จะมีความกว้างกว่าไห พวกนี้ นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าไหโอ่งนะครับ นะครับ ซึ่งจะประมาณแบบไหที่เขาใส่พวกไหเหล้าจีนนะครับพวกคนจีน นะครับนี่นี่เขาเรียกไหโอ่งนะครับเป็นปากจะกว้างกว่าไหพวกนั้นนะครับ